และช่วงต่อไป ขอเชิญทุกท่านรับชม GFRunTheWorldConcertD1 นำเสนอละครเรื่อง รจเรล่าเลือกคู่ เป็นการเอาเรื่องรจนา featuring กับซินเดอเรลล่า เชิญสดับรับชมได้ณบัดนี้
อลังเวอร์
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วนานมาก
น่าจะจำไม่ได้
อันไกลโพ้น มีเมืองเล็กๆที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข ถ้าพูดอย่างนี้ประมาณตี 2ก็ไม่จบเล่ากันนานนะ เมืองนี้มีชื่อว่าคิรินทรสมุทร แต่ท่ามกลางความสงบสุขของเมืองนี้
เอ๊ะคนคุณ
ก็ยังมีหนึ่งเรื่องที่ทำให้นางราชินี มีความกลัดกลุ้มพระทัยเหลือเกิน เพราะว่าลูกสาวที่มีความสวยงามหน้าตาน่ารัก
เจนนี่แน่เลย
ยังไม่มีคู่ครองเสียที
เจนนี่แน่เลย
เอาล่ะ ละครจะเริ่มแล้ว
เจนนี่
และคนที่จะรับบทเป็นราชินี ก็คือฉันเอง แป๊บ เข้า character ก่อน กระจกวิเศษ บอกข้าเถอะ
ใครงามเลิศในปัตตภี
ใครงามเลิศในปัตตภี รจนาเป็นใครแล้วทำไมเธอเสียงแหลมขนาดนั้น ข้าเจ็บคอ ก็ไปกินยาให้มันหายก่อนแล้วค่อยมาคุยกับข้า ว่าแต่รจนาก็เป็นใครสามหาวอีบ้า
แม่คะ รถเตล่าก็ลูก
เฮ้ยสวยอ่ะสวย
จำไม่ได้
ท่านแม่เนี่ยลืมลูกอีกแล้วนะคะ ได้มาซ้อมบ้างไหมคะเนี่ย
ซ้อมอยู่แล้ว แต่ตอนมาซ้อมเมา
เห็นท่าเดินก็เชื่ออยู่ค่ะ
นี่ มุเจล่าดูที่แม่ก็กลัดกลุ้มเครียดไปหมดเลยเนี่ย
จริงด้วยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยท่านแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงได้มาเล่นละครคนเดียวตั้งแต่หัว